ให้พี่น้องไอโบมาแล้ว <laughs> ว่าสิทันอยู่บ่แล้วนี่ฮะ นี่ครับ รอวันนี้แหละ รอโบนี่แหละ
สบายดี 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 FC บ่าวนา ทันหมด คืออีกมนต์เสน่ห์หนึ่งนะของเมืองไทย เพราะว่าสิเป็นการย่างหรือว่าการขี่รถตุกๆ กะล้วนแล้วแต่มีความสุขและก็ได้ฟีลคนละอย่างกันเนาะพี่น้อง
บ่าวโบกับบ่าวนา <laughs> กำลังย่างไปสู่จุดหมายปลายทาง คือท่าเรือท่าช้างเนาะ บ่รู้ว่าสิทันหรือบ่เนาะ บรรยากาศ สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้ก็ช่องบ่าวนา channel นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่าวนาสิพาทุกคนไป พอดีว่าบ่าวนาได้นัดไอโบเนาะ หรือบ่าวโบโซลาเสียแค่ลาวเลยพี่น้อง เพิ่นนัดบ่าวนา เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปล่องเรือเนาะ ให้บ่าวนา ชวนบ่าวนาไปล่องเรือเนาะ บ่าวนาก็เลยนัดมาเจออยู่ที่สถานีสนามชัยเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้โทรมาเพิ่นว่าเพิ่นยังอยู่อโศกอยู่ ซึ่งเวลาก็ใกล้สิฮอดมอก็มาแล้วเนาะ เพราะว่าเรือมันหมดประมาณ 6 โมงนะพี่น้อง ได้บ่ ต้องถ่าไอโบ ต้องรอไอโบนะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้บ่าวนาสิขึ้นไปถ่าลาวอยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง นี่ก็เป็นสถานีสนามชัยนะเนาะ ซึ่งเป็นสถานีที่สวยงามแฮงเนาะ สวยงามอลังการเลยพี่น้อง นี่เฮาสิพาชมถ่าไอโบกันนะเนาะ รอไอโบมาเนาะ นี่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวนาอยู่ที่สถานีสนามชัยเนาะ ซึ่งเป็นสถานีที่สวยงามที่สุดในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถไฟฟ้า MRT เนาะ ตอนนี้บ่าวนาก็สิ <laughs> เลาะพาชมถ่าไอโบเนาะ ถ่าไอโบมา เพราะว่านัดกันว่าสิมา สิไปพากันไปล่องเรือนั่นแหละเนาะ เนาะ นี่ก็เป็นลิฟต์นะพี่น้อง <coughs> นี่ก็เป็นลิฟต์เนาะ บอกไว้ก่อนนะพี่น้องว่าเสียงบ่าวนาอาจสิบ่ดัง เพราะว่าบ่าวนาบ่มีไมค์เนาะ ใส่เสียงจากกล้องเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ นี่ก็เป็นสนามชัยเนาะ สถานีสนามชัยเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศ เดี๋ยวบ่าวนาให้เบิ่งงามๆเลย สวยงามหน่อยเนาะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปนะเนาะเพราะว่าบรรยากาศสวยงามไปเลย ซึ่งมาหน้าก็ต้อง ลอยโบเนาะพี่น้องลอยโบ <laughs> เพราะ เพิ่นฮอดไสแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าโทรมาหาบ่าวนาเมื่อกี้นี่ว่าเฮ้ยบ่าวนาโทรไปเมื่อกี้นี่ว่า บ่าวนาโทรไปหาโบเมื่อกี้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ที่อโศกเนาะว่ารอรถอยู่เนาะ ซึ่งนัดเจอกันอยู่ที่สนามไชเนาะซึ่ง เรือน่าสิมืดประมาณ6 โมง6 โมงกว่าๆเนาะเป็นเที่ยวสุดท้ายเนาะแต่สิพากันไปล่องเรือเนาะ เดี๋ยวสิถาแล้วเนาะ โอเคสิพาทุกคนที่บ่าวนาพาส้มแล้วกันเนาะเดี๋ยวไอ้โบมา เดี๋ยวบ่าวนาสิถ่ายอีกรอบแล้วกันเนาะโอเคเนาะ ให้ไปน้องไอ้โบมาแล้ว <laughs> ว่าสิทันอยู่บ่แล้วนี่ฮะนี่ รอวันนี้แหละรอโบนี่แหละ
สบายดีสบายดีสบายดี FC บ่าวนา
สวัสดี
ท่านหมดแล้วน้อง
เอาสิไปทาง จะท่าเรือราชินีหรือสิไปท่าช้าง
ไปไกลกว่า
ท่าเรือราชินีแล้วเอาไปกับแม่นเลยไปท่าเรือราชินี
ไป ไปพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้เราบัดนี้มาโบมาหอดเนาะไอ้โบมาหอดแล้ว
มองแล้วพี่น้องที่ว่าบ่าวนา
รอตั้ง
ฮะ
นานเติบได้อค่ะรอ
น่าเติมมันบ่ของอายจากสมุทรปราการมาอายก็ดิ่งๆมาเลยเด้
นัดกันตั้งหลายเทื่อได้พี่น้องผมมาเที่ยวกันจักเทื่อ
อันนี้เคยมาแล้วบ่
ฮะ
โตขึ้นมาดูมันบ่
ก็มาบ่อยอยู่
ว้าวสุดยอดเลย
ทางนี้
แต่ว่าถ้าไปทางไอ้ท่าช้างมันสิได้ผ่านอันนั้นเด้
ผ่านหลายอย่างแต่ว่า ไม่
ทันบ่
มันออกน่าจะออก6 โมงกว่า
ทันบ่ ไปท่าช้างบ่
ไปแต่ทางกันเถอะ
ท่าช้าง
โอ้ยหลายใจเนาะ ไป
เอาเลยไปเสียเวลาเกือบ โดนเติบไปท่านก็จะมากันเนาะ
ทำอะไรกันวะ
6 โมงเท่าไหร่ รถ
เพื่อบ่ น่าสิประมาณ ปกติถ้าไป6 โมงก็ซื้อได้อะนะแต่บ่ว่าเขาไปตอนนี้เรือมันทันได้มามีซื้อได้หรือบ่
อ๋อมา
ถ้าเรือมันทันได้มาเขาสิขายให้ก็ได้
ฮะ
ถ้าเรือมันทันได้มาเขาสิขายให้ก็ได้ขายตัวนะ ตัวเรือนะพอถ้าเรือมันมาแล้วเขาก็ไปบ่ได้แล้ว
อ๋อ หาเรือมา
ไป
ใช่แล้วทางออกเฮา
เนี่ย
ต้องมีบ่
บอกคือบ่เคยป้าจากกันทั้งนี้ทั้งนี้
ต้องมีบ่
ทั้งนี้ มิวเซียมสยาม
ฮะ
ทั้งนี้แหละ แต่เคยมาเบิ่งแล้วบ่นี่
เคยมาแล้ว
บ่นี่นะ
แมนแค่ว่าอยากตามตัวนี้พอ
ดิ่งมาเลยบ่นี่บ่ได้ถ่าย
ดิ่งมาเลยบ่ได้ไปใช้เลยโทรหาตัวไหนก็ดิ่งมาเลย
หรือ คอยกันรีบไปงานเลยบอกเจว่าเดี๋ยวสิไปกันเด้อนัดพี่ไว้ว่าซั่น
มาเลยเข้าบ้านเลยบ่ตัว
เขาว่าแล้วเขาไปอาบน้ำไปนึงแล้วก็รีบมาเลย
แล้วมาเลย
เขาเรียกว่าสิเลิก6สิเลิก5 โมงพอดีว่ามีธุระเจว่ามาก่อนเลยมาก่อนเลยก็เลยรีบเลย อย่าประทันเจ้าหน้า
เข้าไปพันตัวกันแล้วก็เปล่าดิ่งๆมากันเนี่ยยังบ่ทันเลยเนี่ยยังบ่ทัน
ไปพี่น้องวันนี้เขาก็สิพากันไปล่องเรือ บ่รู้ว่าสิสำเร็จหรือบ่
เป็นการผจญภัยแบบมินิมินิต่างคนต่างข่าวมากตอนนี้
เออ ต่าง
ต่างฟ้าเลย
ต่างคนต่างเผ่าเนาะทั้งนี้
มา ว้าว
ไป
โอ้
คนดังคนดัง <laughs> อ้ายนี่งามเลย
ออกจากใต้ดินพี่น้องเอ้ยขึ้นมาด้านบน
นี่
โอ้โหวันนาเสือว่าเมืองไทยจะมีใต้ดินจากใต้ดินขึ้นมาด้านบนพี่น้องเอ้ยสถานที่ท่องเที่ยวเฮาสามารถเลือกเพื่อพี่น้องเนาะเลือกที่จะไปมาฟังด้านนี้ โอ้โห พี่น้องบ่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถนนหนทางสถานที่ใต้ดินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บาวอยากมามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเฮาฝากได้จังไหมฝากได้มื้อนี้
เอาแต่ว่าทางนั้นเอาแต่ว่า
เปล่า ทางพี่
ทางพี่ ไปผิดทางเลยพี่น้อง
ทาง เขาก้าวเขายางคนเขาใช้เวลาชั่วโมง
บ่ถึงชั่วโมงดอก
ไป
เฮาก็รีบๆ ไปครับบ่ว่าสิทันนะบ่เขาน่าสิขายให้มั้ง
มา
ไป เดี๋ยวเฮาต้องย่างข้างบนนะเพราะว่าชั่วโมงเพิ่นน่าสิปิดแล้วเนาะ เขาปิด6 โมงแม่นบ่6 โมง
แม่น
ไปมื้อนี้บาโบพาเที่ยว
โอ้
บาโบ
จักไผพาไผเที่ยวมื้อนี้
บาโบพาเที่ยวไปเจอกันนานเนาะ
ก็ถือว่าเฮากับบ่เจอกันนานมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาไอ้เวลาที่สวยงามนี่คือเป็นเวลายามนี่เด้
แม่น
ยามนี่เป็น
แต่ว่าถ้า
เวลาที่สวยงาม
แต่ว่าถ้าท่านเฮือมันก็สิงามกว่านี้
โอ้โห
แต่โบเราออกไปข้างนอกตลอดเนาะเราไปแบบว่าไปเที่ยว หลายจังหวัดได้เนี่ย
ก็ถือว่ามันเป็นการเที่ยวและเป็นการเรียนรู้การเดินทาง
เที่ยวหลายบ่อนหลายที่ ต่างจังหวัดนี่ไปถนนหนทางนี่ ไปเบิ่งคลิปเราได้เนาะ บาวโบโซลาเสียงแค่เล่าเนาะเห็นเนาะ
บ่าวโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ย
เพิ่นพาไปเบิ่ง ทุกบอนในถนนหนทางประเทศไทยเพิ่นพาไป
แนวทางหนึงอีกสะดวกสบายในการเดินทางเนี่ย สามารถบอกพี่น้องได้
เฮาต้องมาลุ้นกันนะพี่น้องว่าสิทันหรือบ่
รุ่นกันอีกทีหนึงว่าท่าน
หรือว่าสิไปถ่ายเรืออันนี้เนาะ
ไหนดูบ่
บ่ทางตรงไปแหละ
ไป
ถ้าสร้างก็ต้องย่างตรงไป
ดิ้ง
เออยังไล่อยู่เนาะ
ไป
ไปพี่น้องวันนี้เฮาสิไปลุ้นกันว่าเฮาสิไป ทันบ่เฮือนะ ถ้าบ่ทันนี่ก็จะได้ไอ้บ่
ฮะ
ถ้าเฮาไปเฮือบ่ทันสิจะได้บ่นี่
เขาก็ลองหาวิธีไปทางอื่น
เฮาก็ต้องไปทางเฮาต้องทางก็บ่ได้ก็ต้องกลับไปที่หยังท่าทอดเนาะเรือท่าทอดออกตลอดเรือท่าทอด
โอ้ ทักษิณบ่
นั่นแหละว่าทักษิณ
ท่านจะมาเลย
ก็สะพานทักษิณออกตลอดสะพานทักษิณ ออกตลอดเลย
6 โมงแล้วเนี่ย
เฮาต้องไป บ่ทันได้บอก บ่ทัน เฮาก็จั่งว่ากันอีกที
ไปนี้
ไปนี่
ซ้ายเด้
เอานะ จะพาไปนะ ไป ทางนี้เขายังเคยไปจักเทื่อ ไปทางนี้
ทางนี้เนาะ
ทางนี้ก็ได้ แล้วแต่เจ้านะ เอาไป
นี่ ถ้ามันสิไกล ผมสิ
ทางใดใกล้กว่า
บ่ทัน ทางนี้ไกลกว่าทางนี้ เฮ้ย พอๆ กันเลยว่ะ
แต่ทางนี้ท่าเรือ ท่าเรือไปท่าเรือนั่นนะ
ท่าช้าง
บ่ ท่าช้างมาทางนี้ ท่าเรือหยังนะ
ไอ้ ที่ไปเขาเคยไปอยู่สองเทื่อ
เฮ้ย สิไปทางนี้บ่ มันไกลกว่าบ่ หรือไกลกว่า อยากได้ไกลกว่า เอาไปเลยนะ จะพาไปนะ ไป พอเพียงแต่ฮอดทาง ฮะ
ทางนี้สิงามเด้ ทางนี้งามกว่าเด้ ซ้ายหรือขวา ทางนี้บ่
ทางนั้นก็ได้ปะ ไฟมันกำลังเปิดเนาะ แบบงามแฮงเลย บ่ค่อยได้มาตอนกลางคืนได้ข่อยตอนนี้
ก็ถือว่าไฟแสงสีก็ระยิบระยับแล้วพี่น้องเอ๋ย ยามค่ำคืนนี่ก็คืออีกมนต์เสน่ห์หนึ่งนะของเมืองไทย เพราะว่าสิเป็นการย่างหรือว่าการขี่รถตุ๊กๆ ก็ล้วนแล้วแต่มีความสุขและก็ได้ฟีลคนละอย่างกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่น มื้อนี้บ่าวบัวกับบ่าวนาก็ถือว่ามีโอกาสได้มาเห็นในสิ่งที่ตัวเอง หรือว่าในสิ่งที่หลายๆ คนอยากเห็น
เพราะว่า
แต่ก็มีโอกาสได้มา
เพราะว่ามาแต่ตอนกลางเว็นได้ แบบค่ำๆ แบบเปิดไฟนี่ยังบ่ทันได้มาจักเทื่อ บ่เห็นจักเทื่อได้ ตอนกลางคืนแบบค่ำๆ แน่นี่ กลางคืนคือสิงามเนาะ
งาม กลางคืนงาม เขาเคยมากลางคืน
เอาไปเฮือบ่ทันเนาะ ก็ย่างเลาะแค่นี้
อ้าว ไปเที่ยวเขาก็ย่างเลาะเท่านี้เลยพี่น้อง อันนี้คือถนนราชดำเนิน หรือว่าถนนสนามชัย ตรงนี้ ตรงไปก็จะเป็นถนนราชดำเนินนอก ราชดำเนินกลาง ราชดำเนินใน
แต่นี่เป็นถนนสนามชัยบ่
แม่น ตรงไปนะ ว้าว เขาสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเขาย่างมาแล้วบ่าวนานะ เขาจะเห็นซุ้มประตูเนี่ย
พระบรม
พระบรมมหาราชวังมั้ง
นะ
บ่แน่ใจ บ่าวบ่แน่ใจ
พระบรมมหาราชวัง
ว่าจะเป็นวัดพระแก้วเนาะ โอ้
งามน้อง คืองาม งาม งาม มาพี่น้อง บัดนี้บ่าวโบกับบ่าวนา <laughs> กำลังย่างไปสู่จุดหมายปลายทาง คือท่าเรือท่าช้างเนาะ บ่รู้ว่าสิทันหรือบ่เนาะ บรรยากาศกลางออกตอนแลงๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง 4 นาที 5 นาทีเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็งามแฮงเลยแท้นี่
โอ้โห ไปรีบๆ เฮ้า
<laughs> พอแล่นได้ พออยากแล่นแล้วเนาะ <laughs> แล่นได้ก็พออยากแล่นแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาหน้าเบิ่งบรรยากาศเนาะ
ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่สถานที่ที่บ่าวโบย่างมาเนาะพี่น้องเนาะ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS และมาต่อด้วยรถไฟฟ้า MRT อีกเทื่อหนึ่งนะฮะ อยากจะเห็นบรรยากาศยามค่ำยามแลง ถ้ามายามเว็นบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดนะ แต่ถ้ามาช่วงนี้ก็ถือว่าเฮาจะมองเห็นหรือว่าภาพบรรยากาศภูมิทัศน์ด้านข้างได้หลายที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่สามารถเข้าไปรับชมหรือว่ากราบไหว้พระแก้วด้านในได้ เพราะว่ามันปิดทำการแล้ว หมดเวลา
แม่น แม่น
ของสถานที่ราชการ ฝั่งนั้นจะเป็นกระทรวงกลาโหมพี่น้องท่านเอ๋ย โอ้โห ค่ำกว่านี้พี่น้องเอ๋ย จะเป็นแสงไฟระยิบระยับ มื้อนี้บ่าวโบมีโอกาสได้มาเห็น ได้มาสัมผัสด้วยสายตาแบบสดๆ เลยพี่น้องเอ๋ย ถ่ายจากกล้องนะฮะพี่น้อง มันอาจจะบ่โฟกัสภาพ มาเห็นด้วยสายตาเปล่า จะเป็นภาพบรรยากาศที่คมชัดและสวยงามหลายร้อยเท่ากว่านี้เด้
นี่
บ่าวนาสบายดี
สบายดี FC
บ่าวนาเด้อพี่น้อง
สบายดี สบายดี มีโอกาสอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มาเจอกับไอ้โบ คือเก่าคือเดิมเนาะ เจอกันมาประมาณสามเทื่อพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้ก็เลยนัดไอ้โบว่าพากันไปล่องเรือพี่น้อง เดี๋ยวสิมาลุ้นกันว่าเฮาสิไปทันหรือบ่ <laughs> เฮาสิไปทันหรือบ่มื้อนี้ฮะ เฮาก็มาถือว่า กะเวลาก็พอเหมาะพอเจาะเลยนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเรือไปหรือบ่นะ
โอ้
เฮาต้องไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันอีกทีเนาะ ตอนนี้เฮาย่างไปที่ท่าเรือท่าช้างนี่เนาะ แต่ว่าบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ก็สวยงามแฮงเลยเนาะ สวยงามแบบว่าเวอร์วังอลังการ บานเพ้อเวอร์ <laughs> งามแฮงเลย
มีคุณค่าเลยทุกท่านเลย มื้อนี้บ่าวโบกับบ่าวนาได้มีโอกาสจะพากันเนาะพี่น้องเนาะ ไปล่องเรือนะฮะ ไปนั่งเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ความสวยงามในการท่องเที่ยวของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย นอกจากตึกห้างสวยๆ งามๆ การเดินทางโดยรถเนาะพี่น้องเนาะ การเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS ใต้ดินก็แล้วแต่ อีกหนึ่งการเดินทางหรือว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นก็คือการเดินทางด้วยเรือหรือว่าการสัญจรทางน้ำ มื้อนี้จะมีโอกาสได้มาเห็นเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ อีกเทื่อหนึ่ง
ถ้าจะได้เห็น
ว้าว สวยๆ
งาม
สถานที่แห่งนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้จะเป็นศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองหรือว่าศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่นะฮะ สถานที่อันสวยงามและสถานที่ที่ผู้คนใฝ่ฝันอยากจะมาหลายที่สุด หลายที่สุดเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวเฮามาปุ๊บ เฮาไปบ่ได้ เฮาย่างไปที่เสาชิงช้านะ
โอเค โอเค
พากันเที่ยวเลาะแล้วนะมื้อนี้ <laughs> ว้าว พี่น้องทางนี้ ว้าว โอ้ บรรยากาศได้เลยบ่เอ้ย
ฝั่งนี้จะเห็นแสงสีทองประกายลงมาแตะหน้ากำแพง
สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
หลังคาวัด หลังคาวังเลย สวยงาม เหลืองอร่ามอร่ามทอง นี่แหละเนาะ เมือง ไทย ไผๆก็อยากมา ไผๆก็อยากจะมาสัมผัส โอ้
โอ้ ทางนั้น
งามหลายอีหลี งามหลายอ๋อหลอ
งามนี่
ว้าว ว้าว พี่น้องเอ๋ย งามหลายอีหลี งามหลายอ๋อหลอ นี่คือสถานที่ที่หลายๆคนอยากมา มื้อนี้บ่าวโบมีโอกาสได้มาหลังเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ ดิ่งมาโดยตรงเลย จักสิทันบ่ทันก็ต้องลองเบิ่ง มา ไป ต่อหน้า
ไป ไปพี่น้องไปบัดนี้ บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวสิพาไปเที่ยวนะเนาะ
บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ย หนุ่มหน้ามนต์คนปากเซ โอ้ย บอกไว้ก็มีพันกันพี่น้องเอ๋ย จักว่าเว้าผิดเว้าถูกต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้องสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ เขียวงามขจี
โอ้ แต่ตอนแลงมันสิงามแฮงเลยนะพี่น้อง อยากให้มาเบิ่งเด้ มื้อนี้สิมาถ่ายสำหรับคนที่ยังบ่เคยมาเนาะ
ต้องมายามแลง ยามแลงถึงจะเป็นภาพที่งามเนาะพี่น้องเนาะ แดดก็บ่ฮ้อน โอ้โห นี่เลย นี่เลย
เฮาต้องไปทางนี้เหรอวะ
ตรงไปอย่างเดียวเลยท่าช้าง แต่ว่า
เฮาลงน่ะ ปิดแล้วมั้ง
ปิดแล้ว ปิด 4 โมง ไป บ่ต้องย้านพี่น้อง บ่ต้องย้านหลงนะ สถานที่ของเมืองไทยนะ เมืองไทยยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ใครมาหาสู่ต้อง บ่ฮู้ก็ต้องถามนะพี่น้องเอ้ย
ถามได้เนาะ ถามเพิ่นได้เนาะ
ว้าว
โอ้ งามเลย
ขนาดถนนนะ ยังสะอาดขนาดนี้
บ่เห็นขยะเลยนะไอ้โบ
บ่มีเลยพี่น้อง
บ่เห็นขยะเลยเนาะ
สิ่งที่เฮ็ดให้ทำความสกปรก ทำให้บ่สะอาด บ่งามตา จะบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ว้าว ตอนนี้จะเป็นอุโมงค์พี่น้องเอ้ย อุโมงค์ที่เชื่อมต่อไปยังท่าเรือ แล้วก็จะไปสนามหลวง แต่มันปิดแล้ว ปิดทำการแล้ว
ปิดแล้วเนาะ
ว้าว มาหล้ามาสวยจังซี่นะพี่น้องเอ้ย
ว้าว บรรยากาศ อู้ ดอกไม้งามดีโบ ดอกไม้งามดีฝั่งนั้น
ไป เดี๋ยวสิบ่ทัน
แล่นเนาะ โอเคเนาะ ทางหน้าเป็นท่าเรือท่าช้างเนาะ เดี๋ยวปกติบ่าวนาสิลงอุโมงค์ แล้วก็บ่าวนาก็สิข้ามไปเนาะ แต่วันนี้เฮาต้องข้ามทางม้าลายเนาะเนาะ เพราะว่าถือว่าเริ่มค่ำแล้วเนาะ เพิ่นก็ปิดแล้วเนาะ นี่เพิ่นปิดแล้ว เฮาต้องข้ามไป บ่ฮู้ว่าสิทันหรือบ่ทันเนาะ ถ้าบ่ทันก็โอกาสหน้าก็ว่ากันใหม่เนาะ ถ้าทันก็เฮาลองไปลุ้นกันเนาะ ไป เพราะว่าพี่น้องรถทัวร์นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเต็มเลย โอ้ หลายคันเลย
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทัน
พี่น้อง แม่ตอนนี้ฮอดที่ท่าเรือท่าช้างแล้วเนาะ <laughs> มาไกลโบเนาะ เฮ้ยโบเฮือ
Dependiendo de las pruebas que vayan pasando. Resulta que la primera prueba era verle a él borracho y quererlo igual.
ไปพี่น้องไป เฮาสิไปลุ้นกันว่าทันหรือบ่เนาะ
Sí, sí.
เฮ้ยโบ
นี่เขากล่าวขนานนามว่า
เฮ้ยโบไป ยังมีคนลงอยู่ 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 ทันหรือบ่ ໄປໂບໄປ ມາໂບ ໜ້າຊິທັນຢູ່. ມາພີ່ນ້ອງມາ ບາດນີ້ ໄປພີ່ນ້ອງໄປ ບາດນີ້ເຮົາຊິມາຊື້ຕົ໋ວໃນເຮືອເລີຍເນາະ ເພິ່ນວ່າ ຕອນນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂາຍແລ້ວເນາະ. ວ້າວ ສຸດທ້າຍກໍທັນ ທັນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ຕົ໋ວຢູ່ເນາະ.
ກໍທັນນະ ບໍ່ນະ
ທັນ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງຊື້ໃນເຮືອ.
ຊື້ໃນເຮືອ ເພາະວ່າເພິ່ນປິດຂາຍແລ້ວ.
ແມ່ນໆ ເພິ່ນປິດຂາຍແລ້ວ ນີ້ເພິ່ນປິດຂາຍແລ້ວ.
ເຮົາສາມາດຍ່າງລົງໄປດ້ານລ່າງໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໃຫ້ຂ້າມ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໃຫ້ຍ່າງຕອນນີ້ເນາະ ລໍເຮືອມາກ່ອນ.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ໃຫ້ຍ່າງເດີ ເດີ ຖ້າເຮືອມາກ່ອນ ຈັ່ງຊິຍ່າງໄດ້
ເພາະວ່າມັນອັນຕະລາຍເນາະ.
ນີ້ຄືບັນຍາກາດຢູ່
ຝັ່ງຕົງຂ້າມເປັນວັດລະຄັງ.
ວັດລະຄັງ.
ຄືມີຫຼວງພໍ່ໂຕໄປຍ່າງ. ໂອກາດໜ້າເນາະ ຖ້າມີໂອກາດໄປໄກໂບ ພາໄປທ່ຽວໄກໂບ ຂ້າມໄປກາບໄຫວ້ວັດລະຄັງ.
ໂອເຄ.
ຖ້າຈະຮູ້ມື້ໃດແຫຼະ <laughs> ກວ່າຈະໄດ້ເຈີກັນນີ້ກະໃຊ້ເວລາຕັ້ງ <laughs> ຫຼາຍອາທິດເລີຍແຫຼະ ຫຼາຍເດືອນ ເປັນເດືອນເລີຍ.
ທຸກຄົນກໍຕ່າງມີໜ້າທີ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ກໍຖືວ່າເຮັດວຽກງານເປັນສຳຄັນຫຼັກໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາຕອນນີ້
ວ່າຢູ່ທ່າເຮືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກໜ່ອຍ
<coughs> ມື້ນີ້ມີໂອກາດດີແລ້ວເນາະ ໄດ້ມາພົບກັບອ້າຍໂບເນາະ ຊຶ່ງກະຢາກເຈີກັນມານານແລ້ວແຫຼະ ແຕ່ຍັງບໍ່ມີໂອກາດເນາະ ຕ່າງຄົນຕ່າງມີໜ້າທີ່ວຽກເຮັດງານທຳເນາະ ກໍເລີຍແບບວ່າ ມື້ນີ້ເນາະ ກໍເລີຍນັດກັນວ່າຊິມາເຈີ ກໍເກືອບບໍ່ທັນເຮືອຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າດີ ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າໃຫ້ຊື້ຕົ໋ວໃນເຮືອໄດ້ເລີຍເນາະ. ກໍມື້ນີ້ເຮົາຊິສອງຄົນກໍຊິໄປຊົມບັນຍາກາດລິມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ ວ່າຊິມີຄວາມສວຍສົດງົດງາມຂະໜາດໃດເນາະ. ເຮົາຊິໄປເບິ່ງກັນເລີຍແຫຼະ. ແຕ່ຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາລໍເຮືອຢູ່ ເຮືອເປັນເຮືອທຸງຟ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະວ່າເຮືອທຸງຟ້ານີ້ມີລາຄາ 30 ບາດເນາະ ກັບແບບ ອັນນ່າ ບັນຍາກາດນີ້ ວິວນີ້ຫຼາຍລ້ານເລີຍນະ ແບບສວຍງາມແຮງອີ່ຫຼີເນາະ.
ລາຄາຕົ໋ວຈັກບາດ ບ່າວນາ? ບອກໄດ້ບໍ່?
30 ບາດ.
ລາຄາຕົ໋ວຫຼັກສິບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າວິວ
ຫຼັກລ້ານ
ວິວຫຼັກລ້ານພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ່າເວົ້າເດ້ ຈະຫາວ່າບ່າວນາກັບບ່າວໂບອວຍ ອວຍ ອວຍເນາະ ມາເບິ່ງເອງ ມານັ່ງເບິ່ງເອງເນາະ ຊິໄດ້ຮູ້ວ່າຄວາມສວຍງາມຂະໜາດໃດເນາະ. ໂອເຄເນາະ ເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ບ່າວນາກໍຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ໄປຕໍ່ກັນໃນຄລິບໜ້າແລ້ວກັນເນາະ EP 2 ເນາະ ເພາະຄລິບນີ້ມັນໜ້າຊິຍາວເກີນໄປເນາະ. ແລ້ວກໍມາພົບກັບບ່າວນາໃໝ່ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດ Subscribe ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈຊ່ອງບ່າວນາ Channel ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແລ້ວກໍພົບກັບບ່າວນາກັບບ່າວໂບບົນເຮືອຕໍ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວນາຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ. ບັນຍາກາດສວຍງາມເນາະ ຖ້າເບິ່ງໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະວ່າມັນຊິມີຄວາມສວຍງາມຂະໜາດໃດເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.